ซึ่งคือตัวเดียวที่ฉันคิดโพลเขาบอกมาเนี่ยก็คือว่าจะอยู่ในตัวละครนี้เท่านั้น
อืม
และมันอยู่กล่องนี้จริงๆด้วย ไม่ผิดโผค่ะ อยู่กับ และนี่คือการ์ด Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง ANISAN Channel กันอีกแล้วนะคะ อี พี นี้เพลงจะมาขอเปิดกล่องสุ่มกันค่ะ อย่างที่เพื่อนๆทราบนะคะว่าเพลงเนี่ยเป็นสาวก Harry Potter นะคะ ก็คือมีของสะสม Harry Potter อยู่เยอะพอสมควรนะคะ ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ก็พยายามที่จะสะสมไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดสองกล่องสุ่มอันนี้กันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือจะเป็น Advent Calendar นะคะ จะเป็นรุ่นของ Funko ของปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นกล่องสุ่ม Harry Potter ที่เป็นของ Pop Mart ที่เพียงเพิ่งโดนป้ายยาจากร้านอาตงมาเมื่อ อี พี ก่อนหน้านี้นะคะอ่าเรามาเปิดกล่องแรกกันก่อนเลย ขออธิบายก่อนนะว่า Advent Calendar เนี่ยเขาจะเปิดช่วงก่อนคริสต์มาสช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ซึ่งภายในกล่องเนี่ยก็จะมีระบุของเล่นนะคะ ต่างๆ หรือว่าจะเป็นขนมหรือจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ นี่เลย ยี่สิบสี่ วันก็คือเด็กๆอ่ะจะได้เปิดทั้งหมดตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเลยจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า ที่เป็นวันคริสต์มาสนะคะ เด็กๆก็จะได้ของขวัญกล่องใหญ่หรือว่าขนมชิ้นใหญ่ที่คาดหวังกันเอาไว้เลยนะคะ กล่องนี้เพลงอ่ะแอบแกะไปแล้วแหละเพราะเพลงได้มาเป็นของขวัญช่วงคริสต์มาสพอดีนะคะ แต่ว่าก็อยากเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าความน่ารักตะมุตะมิของ Funko แบบมินิเนี่ยมันน่ารักแค่ไหน เรามาดูช่องที่หนึ่งกันเลยค่ะ อันแรกเลย Harry Potter ใส่ชุดนักเรียนฮอกวอตส์นะคะ ถือไม้กายสิทธิ์ น่ารักมาก คือมันแบบเป็นไซส์เล็กจิ๋วหลิวมากเลยอะรายละเอียด detail อะคือไม่ได้แย่เลยนะ สีผมและการไล่สีก็คือดีมากๆเลยอ่ะอันนี้ตัวที่หนึ่งนะคะ วันที่สองเป็น Harry Potter ตอนที่ไปซื้อหนังสือที่ตรอกไดแอกอนนะคะ
จริงๆแล้วพี่มี trick ในการดูอย่างหนึ่งก็คือสังเกตที่แว่นแว่นของแฮร์รี่อ่ะยังเป็นแว่นที่หักอยู่และแฮร์รี่ก็เพิ่งมาได้ซ่อมแว่นที่เฮอร์ไมโอนี่เป็นคนซ่อมให้ในขบวนรถไฟนั่นเอง
ขอบคุณตากล้องปริศนานะคะ ที่เพิ่มเติมข้อมูลให้ ตัวที่สาม Harry Potter ถือดาบกริฟฟินดอร์นะคะ ก็จะมีตัวดาบกริฟฟินดอร์นะคะ แล้วก็ใส่เสื้อบ้าน ตัวที่สี่ Harry Potter อีกแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นใส่ชุดควิดดิชถือไม้กวาดแล้วก็ลูกสนิชค่ะ คือมันแบบมันเป็นลูกสนิชจิ๋วจริงๆด้วยนะ ไปกันต่อกล่องที่ห้าเป็นกินเดอรอยล็อกฮาร์ทอันนี้ก็น่าจะอยู่ในภาคสองนะ ถ้าเพลงจำไม่ผิดอ่ะ
อืมถ้าจำไม่ผิดลอกฮาร์น่าจะมาภาคสองเนาะ
เออ อ่า ต่อมา เป็นกินเดอรอยล็อกฮาร์ทเหมือนกันแต่เสื้อคนละสี ใครจำได้นะคะว่ากินเดอรอยล็อกฮาร์ทเนี่ยออกมาในภาคไหนพิมพ์ comment บอกด้วยนะ แต่ชอบนะ เพราะว่าอันเนี้ยมันแบบมีตัวละครแบบไม่ค่อยมีใน Funko ธรรมดา หัวแดง ตระกูลวิสลีย์แน่นอน เพลงคิดว่าน่าจะเป็นรอนนะ เดา แยกยากมากเลยเนี่ยบ้านวิสลีย์เนี่ย อ่ะ นี่ไง หัวแดงอีกแล้ว แล้วจะคือใคร ขอติดไว้ก่อน เดี๋ยวรอครบบ้านวิสลีย์ก่อน เพราะว่าแยกไม่ออก วันที่เก้าแล้ว หัวแดง วิสลีย์ สามตัวเนี้ย หัวแดงเหมือนกัน ถ้าสังเกตดูดีๆ ผมไม่เหมือนกัน เพลงขอทายว่าตัวที่เราเปิดมาตัวแรกอะคือรอน ส่วนสองคนเนี้ย ใครเป็นเฟรดใครเป็นจอร์จ คุณนายวิสลีย์ยังแยกไม่ออกเลยค่ะ ซิป ว้าว มาอีกแล้วค่ะ บ้านวิสลีย์ จินนี่วิสลีย์ค่ะ ถือถังน้ำอะแล้วก็ถักเปียด้วย น่าจะเป็นภาคแรกๆปะ ไปต่อ สิบเอ็ด คุณนายวิสลีย์ว่ะ
จริงเหรอเป็นคุณนายวิสลี่เหรอ
เพราะร่องตาตรงเนี้ยมันแสดงถึงความแบบมีอายุว่า คือชุดมันไม่ใช่ชุดนักเรียนเว้ย เพิ่งมาเห็นนะเนี่ย ตัวที่สิบสองนกฮูกแต่เป็นนกฮูกของใครอะเพราะว่านกฮูกเฮดวิกอะคือมันคือสีขาว แต่ว่าอันเนี้ยมันคือนกฮูกของใคร ใครรู้พิมพ์คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ต่อมาวันที่สิบสามเป็นมังกรสีขาว แล้วก็มีข้างหลังที่เป็นแบบนี้ ก็เลยคิดว่าเป็นพันธุ์นอร์เวย์หลังเป็นสัน ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ สิบสี่อ่ะได้แล้วค่ะ สามเกลอ เฮอร์ไมโอนี่เป็นวิงการเดียมเลวิโอซานะคะ เวอร์ชันเฮอร์ไมโอนี่มาเตอร์ แล้วก็ผมหยิกรอนแบบนี้ ไปสิบห้าเฮอร์ไมโอนี่ใส่ชุดลำลองนะคะ ถือไม้กายสิทธิ์ชี้ไปข้างหน้า มันคือชุดที่ตอนที่เฮอร์ไมโอนี่ขึ้นรถไฟปะ เอาเป็นว่าชุดลำลองสักตอนหนึ่งก็แล้วกันนะคะ อ่ะ มาแล้วจ้าบ้านเลือดบริสุทธิ์ พ่อมาก่อนเลย รูเซียสมัลฟอยค่ะ มาพร้อมกับไม้ค้ำของนาง ไปต่อไปต่อ ลูกก็มาจ้า หัวเรียบขนาดนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากมัลฟอยรูปหล่อของดิฉันเอง ชุดก็จะเป็นระเบียบผมเป็นระเบียบเหมือนพ่อ ซิปแปะเอา แงะไม่ออก มัลฟอยอีกชุดหนึ่ง ชุดควิดดิชค่ะของบ้านซิลิทิลิน น่ารักนะ คือแบบรายละเอียดเขาทำดีจริงนะ เออ ไม่ได้อวย เพราะว่านี่ก็คือเสียเงินซื้อมาไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆ สิบเก้าแล้ว อ้าวแถวสุดท้ายแล้ว อันนี้ไม่เคยเห็น ไม่เคยมีสะสมมาก่อนเลย ก็คือกอบลิน เออ แล้วเขาก็แบบมีสมุด มีไอ้ปากกาขนนกของเขาอะแล้วก็มีหูเล็กๆ แล้วก็มีแว่นตาแบบครึ่งเสี้ยวพระจันทร์ ยี่สิบ อุ๊ย สีขนาดนี้จะเป็นใครไปได้นะคะ นักเขียนของหนังสือพิมพ์ Daily Prophet นั่นเอง ก็คือ ริต้า สกิเตอร์ เขาแบบใส่รายละเอียดนะ มีสายแว่นของนางจริงๆนะ แล้วก็มีปากกาขนนกของนาง อ่ะ ต่อไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เห็นแบบแรกคิดว่าเป็นเฮอร์ไมโอนี่ จริงๆไม่ใช่ นางคือเบลลาทริกเลสแตงค่ะ ที่รู้ก็เพราะว่า เอ่อ เบลลาทริกเนี่ย ผมเนี่ยจะหยิกกว่า แล้วก็ถือไม้กายสิทธิ์ เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น อีกสามตัวเท่านั้น อุ๊ย อันนี้คือศาสตราจารย์ครีเวลปะที่ออกมาในภาคแรกโวลเดอมอร์อยู่ฝั่งนี้ที่ถอดผ้าคลุมออกมา อันนี้คือภาคแรกศิลาอาถรรพ์นะคะ สองตัวสุดท้าย นี่แฮกริดรายละเอียดมีถือจานข้าวอยู่แฮกริดอ่ะเขาทำมาตัวใหญ่กว่าปกตินะอ่ะเห็นปะว่าเขาจะมีความยักษ์ขึ้นอ่ะ ตัวสุดท้าย แน่นอนจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์นะคะ พ่อมดที่มีพลังเวท แล้วก็มีความเมตตาสูงสุดนะคะ ตอนฉากที่เขาตายอ่ะ ในหนังสืออ่ะ ฉันอ่านไปร้องไห้ไปสามวันแปดวัน อันนี้ก็เป็นตอนที่อยู่ในห้องโถงใหญ่เนาะ อ่ะ ครบ ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ นี่เลย ยี่สิบสี่ ตัว เขาก็ดีนะ เขาทำมาเป็นตีตุ๊กแกแบบเนี้ย แล้วพอเวลาเราเก็บใช่ป่ะ เราก็เอาใส่กล่องใส่กล่องใส่กล่องเหมือนที่เพลงทำเมื่อกี้ แล้วก็ปิดเก็บได้ อ่า มาถึงกล่องที่สองกันแล้วค่ะ กล่องใหม่จาก Pop Mart นะคะ คอลเลกชันใหม่เลย เป็นรถไฟขบวนต่างๆนะคะ ก็จะเห็นตัวละครใหม่ๆ เข้ามาด้วยนะที่ Pop Mart ทำเพิ่มขึ้น จะมีตัวโชแชง จะมีตัวเซดริก ดิกอรี่เข้ามาเพิ่มด้วยนะคะ เราไปกันเลยค่ะ นี่เป็นแบบนี้เลย ยกกล่องเขาก็จะได้ feel แบบนี้ละยู กล่องที่หนึ่ง เดี๋ยวจะแบบว่าแกะให้ดูกล่องที่หนึ่งเป็นตัวอย่างหนึ่งอันแล้วอีกหลายๆกล่องก็จะแบบไปไวๆ อ่ะ เราจะไม่ดู spoil แม้ว่าเราจะรู้แล้วว่าเราได้อะไร อันนี้ก็จะเป็นรถไฟ มีคำใบ้บอกมาคืออันนี้ อ่ะ เรามาดูว่าตัวคืออะไร นี่ค่ะ Pop Mart จะมาเป็นซองแบบนี้นะ อ่ะ ฉีกปั๊บ ฉันว่าแล้วว่านางจะต้องเป็นเนวิลลองบัตทอม
ทำไมรู้ว่าเป็นเนวิลอ่ะ
เพราะว่าคำใบ้อันนี้ก็คือต้นไม้ เมื่อกี้แอบคิดอยู่ น่าจะใช่เนวิล แต่อันนี้คือทำมาตัวใหญ่นะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเราลองก่อน แล้วก็จะอยู่ในรางรถไฟแบบนี้ เนวิลลองบัตทอมค่ะ น่ารักมากเลย แล้วก็จะเป็นขบวนต่อๆกันออกไปแบบนี้นะคะ ที่สำคัญเลยของ Pop Mart เนี่ยเขาจะมีการ์ดให้ด้วย นี่ค่ะ เนวิลลองบัตทอม ค่ะค่ะ ตัวที่สองรถไฟโลโลไม่มีอะไรบ้างแสดงว่าน้องไม่มีอ c เซสซอรี่นะคะ อุ้ยแอบเห็นนิดหน่อยว่าเป็นผู้หญิง จินนี่วีสลีย์นั่นเองค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ มีการ์ดนะคะของจินนี่วีสลีย์นะคะ ต่อไป มีตัว spoil มีกระต่ายคุณอ้ายน่ารักมากเลยคือพอใส่กระต่ายเข้าไปแล้วแม่แบบโคตรน่ารักอะเพราะอันเนี้ยพยายามแบบไม่ดูข้างกล่องว่ามีอะไรบ้างคือจำไม่ได้แล้ว
นั่นก็คือ
จอร์จวีสลีย์ว่ะ
อ๋อจอร์จ
อาจจะเป็นช่วงตอนที่เขาไปเปิดร้านขายของแบบกลวิเศษแล้วปะโอ้ยน่ารัก เราไปกันที่อันต่อไป อ่ะ มาเป็นซองแบบนี้แล้วขอดู spoil ก่อนว้ายมี spoil สามอย่างค่ะคุณขา เสื้อคลุมล่องหน แล้วก็ไม้กายสิทธิ์
รู้ได้ไงว่าเสื้อคลุมล่องหนถ้าเสื้อคลุมล่องหนเราต้องไม่เห็นดิ
เพราะว่าฉันเป็นนักเรียนฮอกวอตส์ไง จบปะอ่ะเปิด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 เลย Harry Potter จ้า การ์ดนี่ไง อ๋อ แต่พอเวลาเราดูในเนี้ย เราจะไม่เห็นว่าเขาใส่เสื้อคลุมหรือเปล่า เพราะมันเสื้อคลุมล่องหนไง ต่อไป จับไม่รู้เรื่องนะประสาทสัมผัสเสื่อม เฮอร์ไมโอนี่ปะ เพราะว่าอันนี้คือไอ้ที่หมุนหมุนเวลาเนี่ยมันหมุนหมุนได้จริงๆด้วยนะ ใช่ เพราะว่ามันมีนาฬิกาที่นางหมุนย้อนเวลาเวลาไปเรียนหลายๆอย่างอะ เฮอร์ไมโอนี่เกนเจอร์ ทริน กล่องที่หกไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะให้เราเดาได้เลย เปิดมาเป็นเฟรดปะที่แบบลาออกมาเพื่อเปิดร้านเกมกลวิเศษวิสลีย์นี่ อ๋อ เฟรด อุ้ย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  อ๋อมีไม้กายสิทธิ์ มันเล็กมากจริงๆ ผู้ชาย ใครผู้ชายนะ ลูปิน ก็ว่าอยู่ไม้กายสิทธิ์คือแบบไม่คุ้นตาเลย ถือช็อกโกแลตด้วยค่ะ ไปกันต่อค่ะ ไม่มีอะไรเสริม โอ้หัวใหญ่มาก ไม่รู้เลยผู้หญิงผู้ชาย อ้าวชัดขนาดนี้ เธอคิดว่าเป็นใคร ร้ายกาจรอนวิสลีย์ค่ะ นางทำปากแบบยิ้มแบบสไตล์นางอ่ะ ขึ้นลูก ขอดูรถไฟกันขอดูรถไฟการ์ดออกมา <laughs> มี something in this ถ้วยอัคนีปะ
อืมถ้าเป็นถ้วยทองก็เป็นยาดม
เออ แสดงว่าจะเป็นใครล่ะ เซดริก ดิกอรี่ค่ะ จริงๆ ในภาคนี้เรายกชัยชนะให้กับเซดริก แม้ว่าเขาจะเสียชีวิตด้วยคำสาปของโวลเดอมอร์เนี่ย ทางฮอกวอตส์ที่เป็นโรงเรียนที่ชนะเนี่ย ก็ถือว่าเซดริกได้เป็นผู้ชนะ ไปนะคะ ยังไม่เจอการ์ดจริงวะหลอกฉันซื้อยกกล่องหรือเปล่า <laughs> ฉันจะไปฟ้องอาตง ไม่มี spoil อีกแล้ว ไม่รู้เลยว่าใครเห็นว่าผู้หญิงเขาดูผมหัวใหญ่ๆ ใหญ่จริง ลูน่าเลิฟกูดน่ารักโคตร แล้วนางก็มาในชุดหัวสิงโตจ้า แล้วนางก็จะ character แบบสายตาเรื่อนลอยฉันรักนางนะ นี่น่ารักมากเลย เพลงจำ spoil ที่อาตงบอกได้แล้ว มันจะอยู่ตัวไหน ถ้าเป็นจริงอย่างที่เขาว่า เขาบอกว่ามีอยู่แค่ประมาณ สองสาม ตัวที่มันจะอยู่ ฉันก็เลยคิดว่าไม่น่าจะพลาด อันนี้ไม่มีอะไรเลยอีกแล้ว ผู้ชาย อะถึงว่าผู้ชาย อ้าว ผิดว่ะ
อืม
โชเชงค่ะ สวยไหมคะ ตอนที่นางแบบเป็น cast ตัวละครมานางน่ารักนะ โชแชงค่ะ The last one ซึ่งคือตัวเดียวที่ฉันคิด
กล่องสุดท้าย
และมันอยู่กล่องนี้จริงๆด้วยโพลเขาบอกมาเนี่ยก็คือว่าจะอยู่ในตัวละครนี้เท่านั้น เป็นคนอื่นไปไม่ได้
อืม นอกจาก
มาลฟอยเดรโกมาลฟอยน่ารักมาก แล้วก็คือหล่อมาก ตาสีเขียว แอปเปิลสีเขียว กลัวไม่รู้หรือไงว่าอยู่บ้านสลิธีริน และนี่คือการ์ด secret ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปแลกกับอาตงกัน เปิดครบแล้วนะคะ ทั้งหมด สิบสอง ตัว ไม่ผิดโผค่ะ อยู่กับเดรโกมาฟอย แต่ว่าถ้าคุณซื้อเป็นกล่องสุ่ม คุณจะต้องเดานะคะว่า
เดโก้อยู่กล่องไหน
อยู่กล่องไหนแต่ถ้าอยากซื้อยกเซตแบบนี้นะคะ ก็คือจะได้ตัว secret ไปเลย แล้วก็ถ้าใครนะคะอยากได้กล่องสุ่มแบบนี้ อย่าลืมซื้อร้านอาตงได้ pre-order ได้ ตอนนี้หน้าร้านก็มีขายอยู่นะคะ อันนี้อาตงไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ จ่ายอาตงค่ะ แต่ว่าเป็นร้านที่เราซื้อบ่อยอยู่แล้ว วันนี้นะคะ อี พี เปิดกล่องสุ่ม Harry Potter Collection นะคะ ทั้ง Advent Calendar ของ Funko นะคะ แล้วก็ตัว Pop Mart ของ Harry Potter Collection ใหม่ที่เป็นรถไฟนะคะ ก็ได้จบลงแล้ว ชอบตัวไหน หรือว่าอยากได้ตัวไหน หรือว่าข้อมูลตรงไหนที่เพลงตกหล่นไปเรื่องเรื่องราวต่างๆของ Harry Potter นะคะ พิมพ์คอมเมนต์กันได้เลย ใครเป็น Potterhead นะคะ มาพูดคุยกันนะ วันนี้ ANISAN Channel ไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไป ตอนหน้าจะเป็นอะไร รอชมนะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย